สุนัขจรจัดที่น่าสงสารเหล่านี้มาจากไหนกันนะ คำถามที่หลายๆคนก็คงสงสัย ปัจจุบันสุนัขจรจัดถือได้เป็นปัญหาสังคมที่เห็นได้ชัดและมีแนวโน้มจะขยายตัวมากขึ้น ทุกวันนี้ประเทศไทยมีสุนัขจรจัดกว่า หนึ่งล้านตัว ซึ่งเพิ่มจาก สอง ปีก่อนที่มีอยู่เพียง เจ็ดแสน ตัวเท่านั้น สุนัขเหล่านี้อาจจะกัด สร้างความรำคาญ หรือสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนมากมาย แต่ก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่คนยังไม่ได้ตระหนักถึง นั่นก็คือการใช้ชีวิตที่ทุกข์ทรมานแสนสาหัสของสุนัขเหล่านี้ ทั้งโดนทำร้าย ทุบตี วางยาบ้าง ปัญหาสุนัขจรจัดนี้อาจจะเกิดได้จากการไร้ความรับผิดชอบของคนหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเกิดจากผู้เลี้ยงที่นำสุนัขมาปล่อย หรือพ่อค้าเพาะพันธุ์สุนัขที่ไม่สามารถขายสุนัขได้ จึงจำเป็นจะต้องทอดทิ้งสุนัขเหล่านั้น ทำให้สุนัขเหล่านั้นกลายเป็นสุนัขจรจัดในที่สุด เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว ทาง We Are Alive จึงจัดทำโมบายแอปพลิเคชันหาบ้านให้กับสุนัขจรจัด โดยจับคู่เป็นพันธมิตรกับมูลนิธิสุนัขจรจัด แอปพลิเคชันนั้นจะเปรียบเสมือนตัวกลางระหว่างมูลนิธิสุนัขจรจัดกับผู้ต้องการรับเลี้ยงสุนัข โดยสุนัขของเราจะผ่านการคัดกรองพฤติกรรมและสุขภาพมาเป็นอย่างดี เพื่อที่จะหาบ้านให้เหมาะสมกับสุนัขจรจัดนั้นๆ ผู้รับเลี้ยงสามารถเลือกสุนัขที่ตนชอบผ่านทางแอปพลิเคชัน และเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของสุนัข ทางเราจึงจำเป็นจะต้องมีการสัมภาษณ์ผู้รับเลี้ยง รวมถึงมีการตรวจสภาพความเป็นอยู่ของสุนัขหลังถูกรับเลี้ยงเป็นครั้งคราว สำหรับรายได้นั้นจะจัดเก็บเป็นค่าธรรมเนียมในการหาบ้าน ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งจะแบ่งให้กับมูลนิธิเพื่อนำไปดูแลสุนัขจรจัดตัวอื่นเป็นการต่อไป มีการพยากรณ์ว่าภายในอีก แปด ปีข้างหน้า สุนัขจรจัดที่มีอยู่มากกว่า หนึ่ง ล้านตัวนี้ จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นถึง สามล้านห้าแสน ตัว ดังนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดก่อนที่จะเลวร้ายไปมากกว่านี้ ทาง We Are Alive จึงขอเป็นอีกทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการเลี้ยงสุนัข และยังสามารถช่วยแก้ปัญหาสังคมควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ของสุนัขให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย